สวัสดีจ้า เพื่อนๆและ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคน วันนี้ยายบรรจะพามาเบิ่งอันผักบุ้งเนาะ ผักบุ้งที่ยายบรรอันกล้าไว้เนาะ ปลูกไว้อันวันที่สิบสองเนาะ มื้อนี้วันที่สิบห้านี่ มันสิเกิดยาวปานใดแล้วเนาะ เฮามาไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง เพิ่งสิได้สามมื้อเนาะ วันที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สามมื้อ สี่กับมื้อนี้พอดีนี่ เอานี่ เอามือ มือปลูกกับมือนี่เนี่ยดู ขึ้นแล้วเด้พี่น้อง เห็นบ่ ไม่จกตาเด้อ บ่จกตาเด้ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว กำลังขึ้นอยู่นี่ เม็ดใดมันลงไปลึกแน่กะบ่ทันขึ้นเนาะ ขึ้นน่ะ ขึ้นมาลุหูหะแล้ว ได้ผลอยู่ ได้ผลอยู่ อย่าลืมเอาไปเฮ็ดตามเด้อจ้า ผู้ใดอั่นอยากทดลองปลูกเนาะ ผักบุ้งแก้วนี่เป็นรายได้เสริมเฮาก็ได้เด้ เก็บยอดมันนะ เก็บยอดไปขาย กินได้ด้วย เห็นบ่ กำลังเกิด อันนี้เป็นหนวดกุ้งอยู่กับมีนะ เป็นโตกุ้งอยู่กับมีนี่ เห็นไหม ขาวๆนี่ ขาวๆนี่ นี่ เป็น นี่ นี่ ขาวๆ นี่ ขึ้นอยู่ โอ้ หลายหลายหลายอยู่ เออ อันใดมันอยู่อันเทิงแน่มันก็นี่เนาะ อืม เกิดเยอะๆอยู่ เกิดดีอยู่พี่น้อง โอ้โห โอเค ถือว่าได้ผลอยู่เนาะ มาอันลงให้พี่น้องเบิ่ง ได้สามมื้อเนาะ วันที่สิบสองเนาะ ยาย ยายบรรหว่านวันที่สิบสอง หว่านวันที่สิบสอง มื้อนี้วันที่สิบห้านี่ ขึ้นพอดีเลย เอาไปเฮ็ดตามเด้อจ้าพี่น้อง เอาไปเฮ็ดตาม ขอบคุณมากเด้อที่มารับชม คือสูตรที่ยายบรรเฮ็ดอันคลิปแรกนั่นล่ะ เฮ็ดคลิปแรกให้เบิ่งนั่นล่ะ ที่การอันเฮากล้าเฮาอันเพาะปลูกอันเมล็ดพันธุ์เนาะ เฮ็ดจั่งใดแน่นั่นเนาะ นี่ถ้าเฮาใส่ฝุ่นให้มันก็สิต้นมุกๆเนาะ ต้นมุกต้นอ้วนดีอยู่ ขอบคุณทุกการรับชมเด้อจ้าเด้อ อย่าลืมฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ในเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้ยายบรรแน่